นับเลข1ถึง20ห้ามพร้อมกัน เริ่ม หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
เจ็ดอีกแล้ว
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10หนึ่ง
สอง
สาม
สี่ห้า
หกเจ็ด
เจ็ดอีกแล้ว
อาหารเลขเจ็ด
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่โอ้ย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10
โอ้ยเอาไป
หนึ่ง
สติสอง
สามสี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10
11
เอาไป
หนึ่ง
เอาไปสติสติ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10
11 12
13
14
15 16
17
18
เก้าไม่ไม่ไม่
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งไม่ไม่
หนึ่ง
สอง
โอ้
ไม่น่าเสร็จ
หนึ่งไม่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 
หนึ่ง
สอง
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปด
เก้า
10
11
12
13 4
15
16
17
18 19
20